คนท้องสามารถกินน้ำมะพร้าวได้ไหมครับ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
โอ้ นี่ถามเผื่อแฟนดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ชัญวลีเพิ่งเจอคนไข้นะคะ ก็ตอนแรกก็ไม่เป็นอะไร ต่อมาก็มาตรวจ โอ้ น้ำคร่ำเด็กเยอะ
อืม
น้ำคร่ำเด็กเยอะก็สงสัยว่าจะมีเบาหวานนะคะ
ค่ะ
คือเวลามารดามีน้ำตาลสูงนะคะ ในเลือด เด็กก็จะรับน้ำตาลไป เด็กก็จะฉี่เยอะ
อืม
ฉี่เยอะก็ทำให้เกิดน้ำคร่ำเยอะนะคะ ก็บอกเขาคุณคุณอายุนิดเดียวนะ แต่น้ำคร่ำคุณเยอะ ขอเช็คตรวจเบาหวาน พบว่าน้ำตาลเกินค่ะ
ค่ะ
ก็พบว่าเขากินน้ำมะพร้าวเป็นประจำแทนน้ำเลย เพราะเชื่อว่าจะทำให้เด็กไม่มีไข
อืม ค่ะ
จากความความเห็นของแพทย์นะคะ น้องตัง
ค่ะ
ก็คือมีไขไม่มีไขก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ครบกำหนดก็คือไม่มีไข ถ้าคลอดก่อนกำหนดก็จะมีไขนะคะ เพราะการมีไขเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสรุปการรับประทานน้ำมะพร้าวในคนท้องนั้นโดยเฉพาะคนที่เสี่ยงต่อโรคเบาหวาน ต้องเป็นข้อระมัดระวังนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้น้ำมะพร้าวหวานไม่รู้หวานธรรมชาติหรือว่าหวานเติมน้ำตาล
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะเกิดอันตรายกลายเป็นโรคเบาหวาน ซึ่งเกิดอันตรายกับเด็กและแม่นะคะทำให้เด็กไม่แข็งแรงแม่ก็จะมีความดันโลหิตสูงขึ้นได้มีเบาหวานขึ้นได้
ค่ะ
สรุปกินได้ แต่อย่ากินจำนวนมาก แล้วก็ระวังว่าเรามีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานหรือเปล่า
ค่ะ คุณหมอคะ ถ้าหากว่าคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ย จะกินน้ำมะพร้าว เพราะว่าอาจจะความเชื่อเรื่องของการลดไขที่จะเกิดขึ้นตอนที่เลิกคลอดออกมาเนี่ยนะคะ คือให้กินช่วงอายุครรภ์เท่าไหร่คะคุณหมอถึงจะถึงจะเกิดผลดี
โอ้เนื่องจากทางการแพทย์ได้เชื่อว่าน้ำมะพร้าวก็คืออาหารอย่างหนึ่ง และอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องเบาหวาน
ค่ะ
เราไม่มีคำแนะนำเรากินหลากหลายค่ะจะกินนานๆเราอยากจิบอ่ะจิบครึ่งแก้วอาจจะได้ แต่ถ้าเรากินทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวเบาหวานมาจะอันตรายเหมือนทุเรียนค่ะ
ค่ะ
คนท้องนี่โอ้โหนะคะ เห็นทุเรียนนี่นะคะ
<laughs>
บางคนน้ำลายสอแบบขณะที่กำลังรอแม่ค้าปอกทุเรียนนี่น้ำลายหยดใส่แผงทุเรียนเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้พูดจริงค่ะคนท้องนี่น้ำลายเยอะนะคะ
จริง คนท้องจะมีพฤติกรรมอะไรที่เราคาดไม่ถึงไงคุณหมอค่ะ
ฉะนั้น ใช่ใช่ใช่โอ้โหแม่ค้าถึงกับบิดให้กินหนึ่งลูกก่อนนะคุณกินก่อนหนึ่งลูกสงสารมากนะคะ
<laughs> ค่ะ
อย่างทุเรียนก็เหมือนกันคนท้องมาถามว่ากินได้ไหมก็กินก็กินได้ค่ะอย่าเยอะนะคะกินภูสองภูได้กินมากเกินก็น้ำตาลสูงและร้อนด้วยนะคะทุเรียนเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีการบางคนกินก็จะมีกรดกรดไหลย้อนขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ก็สรุปว่า เรากินพอเหมาะพอควรจะกินอะไรมากเกินไปนะคะกินหลากหลายคนท้องเราก็แนะนำว่ากินอาหารเหมือนกับคุณตอนคุณไม่ท้องนะคะแต่เว้นส้มตำโหบางคนกินส้มตำเป็นอาชีพเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เวลาท้องอยากกินของหมักของดองกินอาหารธรรมดาเพิ่มนมวันละสองแก้วนะคะนมวัว
ค่ะ
เพิ่มไข่วันละหนึ่งลูกเพิ่มผักผลไม้นะคะอยากกินหวานโอ้โหบางคนคนท้องกินน้ำอัดลม
อืม โอ้
นะคะเบาหวานมาเลยค่ะอันตรายมาก
ค่ะ ค่ะ อ่ะ อันนี้ต้องระมัดระวังก็ กินได้รับประทานได้ให้พอชื่นอกชื่นใจให้อารมณ์ดี แต่ว่าอย่าทานอะไรที่มันเยอะเกินเหมือนที่คุณหมอบอกให้พอดีพอดีนะคะ เพราะบางทีคนท้องเนี่ยอยากกินขึ้นมาแล้วขัดใจไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องคุมใจตัวเองนิดนึงว่าเอาให้พอดีให้พอชื่นใจนะคะ